ต่อสุด มันจะถูกตรงพื้นอยู่ อาจจะลื่นได้เพราะมีคนเข้าออก แล้วก็รั้วเนาะแต่ว่าในแผนน่าจะมีอยู่รั้วเห็นเด็กออกไปด้านข้างอยู่
อันนี้ชั่วคราว
เนาะ ฝากเพิ่มเติมในส่วนนี้ไอ้ที่แก้ไขได้ก็คือแอร์ เนาะอาจจะลื่นได้น้ำมันไม่สุดมาตรงดินนะต่อท่อลงมาอีกนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
เอา คุณเกษดาเป็นผู้แทนมอบของที่ระลึกเป็น เจลล้างมือนะครับ เจลล้างมือกับเอกสาร ควบคุมป้องกันโรค แล้วก็แป้งทากันยุงเนาะ
ไม่ใช่แป้งโลชั่น
โลชั่นโลชั่นโลชั่น
แป้ง
โลชั่นโลชั่น ครับขอบคุณครับในลำดับต่อไปเนาะจะเป็นการให้โอกาสคุณครู และก็ทางผู้รับผิดชอบหรือท่าน ทางท่านนายกนะครับ จะได้ แลกเปลี่ยนกับคณะกรรมการครับเชิญครับ
อาจารย์มีอะไรสะท้อน
ครับ เรียนประธานและคณะกรรมการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ครับ ผมนายสันกัมปนาวราวัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ครับก่อนอื่นก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ ช่วงเช้าเนี่ยผมไม่ได้อยู่ต้อนรับเพราะว่าวันนี้พอดีเจอสองงาน งานอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ของ น้องสองห้องก็มาลงที่โรงเรียนบ้านโนนธาตุแต่แม่งานก็คืออบต.ทีนี้ถ้า ผมไม่ไป นายอำเภอก็ถามหาเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง แบ่งกันผมไปโน่นให้แม่บ้านหรือปลัดอยู่ ที่อบต.แล้วก็หัวหน้าส่วน ครับอันนี้ก็คือต้องกราบขออภัยทุกท่าน ครับ วันนี้พอดีผมมาทัน ครับเกี่ยวกับการประเมินแล้วก็ ข้อเสนอแนะของทางคณะกรรมการทุกท่านครับ บางอย่างก็อาจจะเต็ม แต่อันที่อ่านเนี่ย ต่อไปในภายภาคหน้า ก็น้อมรับไปปฏิบัติให้เต็มร้อย แต่สิ่งไหนที่มีข้อแนะนำมา ครับเพราะว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย แต่ว่าของโนนธาตุเนี่ยจะว่าเป็นน้องใหม่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นมาไม่กี่ปี แต่ผมตั้งปณิธานแน่วแน่เลยผมว่าผมจะต้องพัฒนาเด็กในองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเนี่ยให้พัฒนาก้าวหน้าก่อนวัยเรียนฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเนี่ยผมยัง ยกย่อง ครูของผมยกย่องในใจนะต่อหน้าไม่ได้ ยกย่องในใจว่า เขามีความสามารถที่จะนำพาเด็กซึ่ง จะไม่หนีข้างผู้ปกครองเลย เอาอยู่เอาได้ตัวนี้ ผมก็ พยายามสอบถามทางผู้ปกครองว่า เด็กไปถึงบ้านแล้วฟ้องอะไรผู้ปกครองไหมเกี่ยวกับคุณครูดูแลเด็ก บอกไม่เลยบอกว่าดีเด็กครูนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีไอ้ตัวนี้แหละ ผมชื่นชมอยู่ในใจครับแต่จะแจ้งให้เขาไม่ได้ ครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่ทางคณะกรรมการแนะนำมาเนี่ยอย่าง ถ้ามีโอกาสมาคราวหน้าเนี่ย ห้องเรียน3ห้องผมจะติดแอร์ให้เด็กครับผมจะติดแอร์ให้เด็กลงทุนให้เด็กมีสมาธิในการ เล่าเรียนศึกษาเพราะฉะนั้นอากาศช่วงนี้มันร้อนไม่ว่าแต่เด็กเราก็อยู่ยากฉะนั้นโครงการ คือจะเอาเข้าในประชุมเดือนหน้าเดือนมิถุนายนครับ ติดแอร์ให้เด็กครับฉะนั้นหลายๆอย่างที่แนะนำมาเนี่ยครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุน้อมรับแล้วก็จะนำไปปรับปรุงถ้าข้างหน้ามาอีกก็ทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ มีอะไรที่เสนอแนะหรือ ไปเห็นสิ่งที่มีเป็นนวัตกรรม ขึ้นมาเนี่ยทางอบต.โนนธาตุจะพานำครูดูแลเด็กเนี่ยไปศึกษาดูงานแล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.โนนธาตุครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
คุณครูมีอะไรไหม มีไหม
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านที่ได้มาแนะนำนะคะความรู้เพิ่มเติมเก่าที่มีก็ดีอยู่แล้วนะคะได้รับคำชมอยู่ก็ดีใจอยู่นะคะก็มีแรงในการทำงานขึ้นอีกเยอะนะคะจะนำข้อปรับปรุงต่างๆไป ปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะก็คือ ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำต่างๆนะคะก็จะนำส่วนที่ขาดหรือว่ายังไม่มีนะคะไปนำไปปรับใช้ให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็ ส่วนเอกสารที่บอกต่างๆนะครับเดี๋ยวจะจัดทำเพราะว่าตอนนี้ก็ คือ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ3-4 ปีที่4นะครับส่วนกรอบอัตรากำลังครูนะครับว่าครู ตอนแรกปีที่แล้วมันมี60นะครับคือของกรมนี่1 ต่อ 20นะครับถ้าเกิน10ขอได้อีก1คนตอนนี้ก็กำลังจะเปิดกรอบขอเพิ่มอยู่อีก1คนนะครับ คือกรอบอัตราของกรมกับของ กระทรวงมันคนละอย่างส่วนเพราะว่าของตามแผนนี้ถ้าเด็กอายุ2 ถึง 3นี่1 ต่อ 12ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคือของกรมนี่ให้1 ต่อ 20เลยหักมา คือขอเพิ่มตอนนี้ก็กำลังขอเปิดกรอบเพิ่มอยู่นะครับ
รอปลายเดือน
ครับ
ส่งขอไปแล้ว
ก็ ส่วนเอกสารในที่ขาดก็จะ ทำให้นะครับปรับปรุงให้พอกว่านี้นะครับก็คงมีแค่นี้ครับ ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปตรงไหน ตรงหน้าศูนย์เด็กหรือตรงหน้าศูนย์เด็กเนาะ
ใต้